สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่วีอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงหนูน้อยนักดนตรีแบบออนไลน์ วันนี้พี่วีจะมาในเพลง ไม่พูดก็เข้าใจนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ทุกๆเช้าที่ตื่นมาหากเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักที เธอมาช่วยเติมคำร้องลงไปในท่วงทำนอง จบบทเพลงนี้ ฟังเพลงรักมามากมายฟังใจความซึ้งเท่าไร ไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ รักที่เหมือนไกลสุดไกลก็แค่เอื้อมมือไปได้ รออยู่เสมอ ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำ ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รัก กับสิ่งที่มีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักกัน
ครับสำหรับคอร์ดที่เราจะเล่นในเพลงไม่พูดก็เข้าใจนะครับ คอร์ดแรกคือคอร์ด D คอร์ดที่สองคือคอร์ด F sharp minor คอร์ดต่อไปคือคอร์ด D minor คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด E minor และก็คอร์ด E นะครับ ครับพร้อมแล้วเราไปเล่นเพลงไม่พูดก็เข้าใจพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจาก intro นะครับ ลงด้วยคอร์ด D นะครับ ทุกๆเช้าที่ตื่นมา F sharp minor หามเพลงเดิมซ้ำไปมา B minor เพลงที่แต่งแต่ไม่จบ สักที คอร์ด G แล้วก็คอร์ด A นะครับ E minor เธอมาช่วยเติมคำร้อง คอร์ด A แล้วก็คอร์ด D ลงไปในหัวทำนอง คอร์ด B minor จนเกิดเพลงนี้ คอร์ด E แล้วก็คอร์ด A ฟังเพลงรักมามากมาย คอร์ด D แล้วก็คอร์ด F sharp minor นะครับ ฟังใจความซึ้งเท่าไร คอร์ด B minor ไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ ใกล้เธอ คอร์ด G แล้วก็คอร์ด A นะครับ รักที่เหมือนไกลสุดไกล คอร์ด E minor คอร์ด A แล้วก็คอร์ด D นะครับ ก็แค่เอื้อมมือไปได้ คอร์ด B minor แล้วก็ E minor รออยู่เสมอ คอร์ด A ต่อไปท่อนฮุกนะครับ ไม่พูดอะไร คอร์ด D แล้วก็คอร์ด A ก็เข้าใจ กันทุกคำ คอร์ด B minor แล้วก็คอร์ด A ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด A นะครับ ไม่ต้องเรียกร้อง คอร์ด D แล้วก็คอร์ด C ก็ได้รัก คอร์ด B เซเว่น กับสิ่งที่ดีมากมาย คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด G แล้วก็ลงด้วย G minor นะครับ เข้าใจเมื่อได้รักเธอ คอร์ด A แล้วก็จบด้วยคอร์ด D นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพลงไม่พูดก็เข้าใจ น้องๆอย่าลืมเอาไปฝึกเอาไปเล่นกันเยอะๆนะครับจะได้เก่งๆสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงทาง Facebook เอ็ม เอส เอส ไอ ซี ที Fanpage หรือค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนหรือช่อง YouTube เอ็ม เอส เอส ไอ ซี ที อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ